บทที่ 1223 เหลือเพียงเจียงเฉินเท่านั้นข้อผิดพลาดของสถานะของโมโม่ในการแข่งขันเดมอนเรสนั้นสูงมากแต่เธอเป็นคนแรกที่ออกจากเกมเธอยืนอยู่ข้างนอกและมองดูคนหลายคนในแผนภูมิไฟเอเลเมนต์หลายคนยืนอยู่นอกศาลาที่เชิงเขาทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยจารึกวิเศษนี้จารึกเล นี้จารึกเหล่านี้ไหลเวียนไปทั่วร่างของพวกมันเหมือนลูกอ๊อดซึ่งเบ่งบานด้วยแสงหลากสีสันภายใต้แผ่นจารึกเวทมนต์เจียงเฉินไม่รู้สึกอึดอัดใดๆแต่กลับรู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างสุดจะพรรณนาการปลอบประโลมแบบนี้ กินเวลานานกว่า1 นาทีและเขารู้สึกอึดอัดราวกับว่ามีแมลงนับไม่ถ้วนมากัดกล้ามเนื้อของเขาทั่วร่างกายจากนั้นสมองของเขาก็เจ็บปวดอย่างรุนแรงราวกับว่ามีแมลงคลานอยู่ในหัวของเขาใบหน้าของเขาดูเจ็บปวดเส้นเลือดสีน้ำเงินโป่งพองและการแสดงออกของเขาดูดุร้ายและน่ากลัวเช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกหลายคนและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกไม่สบายใจแต่ความรู้สึกไม่สบายนี้ยังอยู่ในขอบเขตของความอดทนเพื่อให้ได้มาซึ่งการผกผันขององค์ประกอบท้า เองห้าของการปฏิบัติในสมัยโบราณและสมัยใหม่พวกเขาทั้งหมดต้องทนกับความเจ็บปวดไม่กี่วินาทีผ่านไปอีกครั้งตำนานทั้งสามสัมผัสได้ถึงพลังอันทรงพลังและเขาไม่สามารถทนต่อพลังนี้ได้อีกต่อไปและพลังนี้ก็ได้ส่งเขาออกไป มีดอกไม้อยู่ตรงหน้าเขาและเขาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งและเขาได้ปรากฏตัวขึ้นในโลกภายนอกแล้วเมื่อโมมเห็นพี่ชายของเขาปรากฏตัวเขาก็หัวเราะเช่นกัน พี่อาวุโสดูเหมือนว่าองค์ประกอบทั้งห้านี้ไม่มีชะตากรรมสำหรับคุณ ซานจูกลอกตาและพูดว่า ทำไมฉันออกไปแล้วคุณมีความสุขไหม ไม่ โมโม่เลิกยิ้มทันทีจริงจังและกล่าวว่า ตามที่คาดไว้ของการปฏิบัติแบบโบราณและสมัยใหม่แม้แต่อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นพี่ชายคนโตก็ไม่สามารถได้รับไฟเอเลเมนต์ซินเวอร์ชันได้และเขาไม่รู้ว่าใครจะได้ ไม้มันมา เธอยังคงมองดูแผนที่ห้าองค์ประกอบที่อยู่ข้างหน้าเธอในรูปยังมีอีกหลายคนเจียงเช่น โมรูโอเอกวนวีและเจียงวูย่าแม้ว่าจะอยู่ในภาพวาดแต่ก็ยังเห็นจารึกลึกลับที่หมุนเวียนอยู่บนพื้นผิวของร่างกายเมื่อเห็นเช่นนี้โมโม่อดไม่ได้ที่จะถามว่าพี่ใหญ่นี่เป็นคำจารึกของเต๋าแห่งสวรรค์ใช่หรือไม่อาณาจักรสามารถ สร้างโลกและสร้างกฎเกณฑ์ได้ปรมาจารย์ทั้งห้าแห่งสวรรค์และปฐพีได้ก้าวข้ามอาณาจักรของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ดินแดนนี้เป็นตัวตนที่อยู่ยงคงกระพันไม่มีใครเคยไปถึงอาณาจักรนี้แม้แต่ในยุคราชสำนักสวรรค์โบราณนับประสาในยุคโบราณดินแดนนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นับไม่ถ้วนตั้งแต่สมัยโบราณจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนสามารถเข้าใกล้ได้ไม่จำกัดและไม่สามารถเข้าถึงอาณาจักรนี้ได้อย่างแท้จริงในยุคนี้อาจมีขุม พลังในระดับเทพบรรพบุรุษจริงๆ ซันจูกล่าวโมโมยักหน้านี่เป็นยุคที่ยอดเยี่ยมมีการสร้างสรรค์มากมายและจะต้องมีคนที่แข็งแกร่งที่จะไปถึงดินแดนนี้อย่างแน่นอนในขณะนี้ในภาพวาดทั้งสี่ยังคงยืนอยู่นอกศาลาในขณะนี้ คำจารึกบนคนทั้งสี่ค่อยๆแยกออกจากสภาพแวดล้อมของพวกเขาและคำจารึกเหล่านี้รวมตัวกันกลางอากาศเพื่อสร้างใบมีดคมสี่ใบดาบเล่มแรกพุ่งเข้าหาเอกวนวีและร่างของเอกวนวีก็สลายไปในทันทีหลังจากนั้นทันทีมันปรากฏขึ้นนอกแผ นอที่5องค์ประกอบใบมีดคมที่2เข้ามาโจมตีโมรูโอร่างกายของโมรูโอไม่สามารถรับพลังที่น่ากลัวและถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยตรงแต่ร่างกายของเขาไม่ได้หายไปในแผนภาพไฟเยเลเมนต์และโมรูโอใช้เวทมนต์แปลกๆร่างกายที่ถูกตัดขาดของเขาได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งพอหายดีก็ล้มลงกับพื้นใบมีดคมที่สามมาและตกลงบนเจียงวูย่านอกจากนี้ยังมีรอยแตกในร่างกายของเจียงวูย่าแต่ยังไม่ถูกตัดครึ่งเขาไม่ได้หายไปเช่นกันและอยู่ในไฟเยเลเมนต์ใบมีดคม ใบที่สี่เข้ามาและตกลงบนเจียงเช่นก่อนที่มันจะตกลงมาที่เขาแสงพราวก็ปรากฏขึ้นบนหัวของเจียงเช่นแสงระยิบระยับนี้ปิดกั้นใบมีดคมที่ตกลงมานั่นอะไรนะข้างนอกโมโม่ถามทำไมหัวของเจียงเฉินถึงมีแสงที่ยอดเยี่ยม เมื่อดาบคมตกลงบนเจียงเฉินซานตีส่ายหัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นคำจารึกเทียนดาวที่เรียบง่ายและอาณาจักรของเขาอยู่ไกลจากขอบเขตที่เขาสามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ในแผนภาพ5องค์ประกอบเมื่อแสงจ้าปรากฏบน หัวของเจียงเช่นและปิดกั้นใบมีดคมอีก3คนรู้สึกว่ามีแรงแทรกซึมและแรงนี้บังคับให้พวกเขาออกจากไฟเยเลเมนต์ไดอะแกรมในขณะนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในแผนภาพ5องค์ประกอบนั่นคือเจียงเฉินนอกโลก เอกวนวีกางมือของเธอและพูดว่าหลังจากวิ่งอย่างไร้ผลเด็กคนนี้แข็งแกร่งจริงๆเขาสามารถทนต่อการทดสอบของเฮฟเวลี่ดาวและในที่สุดก็ปิดกั้นการโจมตีของเฮฟเวลี่ดาวดูเหมือนว่าหลังจากหลายปีที่ไม่รู้จบความสำเร็จของเขาจะมาถึงเราดินแดนที่เป็นไป ไม่ได้ใบหน้าของเจียงวูย่าเคร่งขรึมมากเขามาที่นี่เพื่อเปลี่ยนธาตุทั้งห้าแต่ตอนนี้เขาไม่ได้รับอะไรเลยโอเคไปกันเถอะโมโม่พูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาการผกผันห้าองค์ประกอบเป็นของเจียงเฉินมันไม่เกี่ยวอะไร กับเราเขามี5องค์ประกอบผกผันและมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะรับแหล่งกำเนิดธาตุทั้ง5ซึ่งเป็นความโชคดีประการแรกโชคลาภประการที่2ถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะโมโมพูดแล้วหันหลังเดินจากไปทำไมเขาถึงยังได้ อาบโชคแรกซวนนูรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเมื่อการทรงสร้างครั้งแรกของโลกปรากฏขึ้นเธอก็ไม่ได้มาเธอไม่รู้ว่าใครได้รับการสร้างครั้งแรกบนโลกใช่โมโม่กระพริบตาโตและพูดว่าเจียงเฉินได้รับโชคที่1และ2ติดต่อกัน ในอนาคตโลกจะเคารพเขามากเกินไปหรือเปล่าเจียงเฉินผู้นี้ เอ็กวนหญิงสาวเหลือบไปที่เจียงเช่นซึ่งยังคงอยู่ในไฟเยเลเมนต์ไดอะแกรมด้วยใบหน้าที่สวยงามของเธอด้วยความตกใจโมลูโอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่หันหลังกลับและจากไปเขารู้ว่าสมบัติของสวรรค์และโลกได้มาโดยโชคชะตาเขาไม่ มีชะตากรรมกับการพลิกกลับของธาตุทั้งห้าเขาไม่ได้บังคับเช่นกันโมลูโอออกไปและคนอื่นๆก็จากไปทีละคนในขณะนี้ในแผนภาพห้าองค์ประกอบเมื่อเห็นว่าทุกคนหายตัวไปและตอนนี้เหลือเพียงตัวเขาเองเจียงเฉินก็หัวเราะไม่ได้ ทวิภาคเป็นฉันเองหรือดูเหมือนว่าการผกผันห้าองค์ประกอบเหล่านี้เป็นของฉัน 55 โอเคดีจริงๆในเวลานี้เสียงหัวเราะมาด้วยเสียงหัวเราะก้องกังวานชายชราทั้งห้าคนในศาลาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามชายชราทั้งหอ เมาคนลุกขึ้นพร้อมกันและมองไปในระยะไกลจินซูเจียงเฉินคนนี้แข็งแกร่งจริงๆใช่เขาสามารถฝ่าแม่น้ำแห่งกาลเวลาที่ทอดยาวและมาถึงยุคของเราได้หลายคนมองไปในระยะไกลและพูดด้วยเสียงต่ำเจียงเฉินยืนอยู่ข้างพวกเขาแล อาจได้ยินคำพูดของพวกเขาฉันหลังจากได้ยินชื่อของเขาเจียงเฉินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยฉันทำลายแม่น้ำแห่งกาลเวลาและปรากฏตัวในสมัยโบราณเมื่อเขางงงวยร่างก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าบรรพบุรุษที่ห้าแห่งสวรรค์และปฐพีเจียง ฉินมองเห็นได้ชัดเจนนี่คือเขาเขาดูเหมือนกันทุกประการแต่ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือออร่าของเขาคนตรงหน้าเขาที่เหมือนกับเขามีอากาศที่ดูถูกโลกปรมาจารย์ที่ห้าแห่งสวรรค์และปฐพีชูชูอยู่ที่ไหนทันทีที่ชายที ดูเหมือนเขาพอดีปรากฏขึ้นเขาก็ถามคำถามนี้เมื่อได้ยินจู่ๆเจียงเฉินรู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาอยากรู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเขาจึงฟังอย่างระมัดระวังอย่างไรก็ตามภาพตรงหน้าเขาค่อยๆเลือนลางและเขามองไม่เห็น นพรัตน์สังฆราชที่ห้าแห่งสวรรค์และปฐพีอีกต่อไปหรือบุคคลที่มีลักษณะเดียวกันกับเขาอีกต่อไปเกิดอะไรขึ้นเจียงเฉินแตะคางของเขาด้วยท่าทางไม่เชื่อ บทที่ 1224 ต้นกำเนิดของไฟปรากฏขึ้นข้อเจียงเฉินได้เรียนรู้ข้อมูลบางอย่างในแผนที่5องค์ประกอบนั่นคือ5ปรมาจารย์แห่งสวรรค์และปฐพีรู้อยู่แล้วในสมัยโบราณว่าเขาจะได้รับการกลับรายการธาตุทั้ง5และเขาก็ได้ยิน5ปรมาจารย์แห่งสวรรค์และปฐพีกล ว่าในอนาคตเขาทำลายแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนานและไปถึงสมัยโบราณทำไมฉันถึงไปสมัยโบราณทำไมฉันถึงถามจู่ๆเมื่อฉันปรากฏตัวเกิดอะไรขึ้นกับจู่ๆเจียงเช่นงงงวยอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ยังห่างไกลสำหรับเขาและเขาเพิกเฉยไปชั่วขณะสิ่งเดียวที่แน่นอนคือเขาจะแข็งแกร่งมากในอนาคตแข็งแรงแค่ไหน แข็งแกร่งพอที่จะเดินทางข้ามเวลาและแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์ได้ ฉันไม่คาดหวังว่าฉันจะแข็งแกร่งมากในอนาคตเจียงเฉินแตะจมูกของเขาและทันทีที่เขามองไปรอบๆและพึมพำด้วยความสงสัย ตอนนี้เหลือฉันเพียงคนเดียวนั่นหมายความว่าฉันสามารถกลับรายการ5องค์ประกอบได้แต่การกลับรายการ5องค์ประกอบอยู่ที่ไหนกันแน่เขามองไปรอบๆไกลออกไปเป็นทิวเขาที่คดเคี้ยวถนนบนภูเขาทอดยาวตรงไปจนสุดทิวเขาและ มีศาลาที่เชิงเขากระดานหมากรุกในศาลายังคงอยู่ที่นั่นบางชิ้นแปลกๆบนกระดานหมากรุกยังคงอยู่เขาเดินไปมองที่กระดานหมากรุกในขณะนี้คฤหาสน์อมตะบนนิ้วก็ฉายแสงตามด้วยผู้หญิงในชุดขาวซึ่งก็คือซูซูก่อนหน้านี้ซูซูกือ ปกถูกเฮฟเวนลี่ดาวกำจัดแต่ต้องขอบคุณวิญญาณที่เหลืออยู่ของเอ็มเพอเรอร์จิงกองที่ปรากฏแต่ตัวขึ้นทันเวลามันช่วยชีวิตเธอในขณะนี้เธอฟื้นแล้วและใบหน้าของเธอก็กลับมาแดงก่ำพี่สู้สู้เจียงเฉินเรียก ซูซูยักหน้าเจีย ยิ่งเช่นถามว่าตอนนี้เหลือฉันเพียงคนเดียวจากสถานการณ์ปัจจุบันองค์ประกอบทั้งห้านี้เป็นของฉันแต่สิ่งที่ตรงกันข้ามขององค์ประกอบทั้งห้านี้อยู่ที่ไหนสุสุก็มองไปรอบๆในที่สุดสายตาของเขาก็เหลือบมองกระดานหมากรุก หลังจากดูไปสักพักเขาก็กล่าวว่าเจียงเฉินกระดานหมากรุกนี้เป็นการผกผันขององค์ประกอบทั้งห้าเจียงเฉินก็มองไปที่มันแค่ฉันไม่เข้าใจสุสุอธิบายว่า คุณยังไม่เข้าใจคำจารึกเหล่านี้ดังนั้นให้ฉันแปลให้คุณเพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้ได้ดีที่สุดแล้วใบหน้าของเจียงเช่นเต็มไปด้วยความสุขใจมากขึ้นต่อมาสุสุเริ่มจ้องมองที่กระดานหมากรุกดูเหมือนเธอจะดูมันมาเป ณเวลานานเวลาดูเหมือนจะผ่านไปหลายพันปีและดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปที่นี่ดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปไม่ได้ครับจู่ๆซูซูก็พูดขึ้นเสียงของเธอทำให้เจียงเช่นตอบสนองจากภวังค์เจียงเฉินฉันเข้าใจแล้วฉันจะสอนให้นาย เดี๋ยวนี้ต่อไปสุสุเริ่มสอนเจียงเช่นเกี่ยวกับ Five Element Reversing Mind Method และเจียงเฉินก็ศึกษาอย่างจริงจังเช่นกันภายใต้การแนะนำของซูซูเขาได้เรียนรู้วิธีทางจิตนี้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาได้เรียนรู้คือ อาการควบคุมธาตุทั้งห้าของปราณแท้จริงพลังเวทผกผันห้าองค์ประกอบที่แท้จริงต้องการห้าธาตุของพลังปราณแท้จริงเพื่อแสดงถ้าเขาใช้พลังของธาตุทั้งห้าพลังของเวทมนต์นี้พลังจะถูกขยายให้ใหญ่สุดเจียงเฉินคุณได้ เรียนรู้วิธีจิตใจในขั้นต้นแล้วคุณสามารถปลูกฝังองค์ประกอบทั้งห้าของพลังปราณแท้จริงและหากคุณฝึกฝนปราณแท้จริงของธาตุทั้งห้าคุณก็จะสามารถดูดซับต้นกำเนิดของธาตุทั้งห้าและต้นกำเนิดได้ธาตุทั้งห้าถูกกำหนดให้เป็น ของคุณและไม่มีใครได้รับสู้สู้เปิดครับเธอมองไปที่เจียงเช่นและพูดอีกครั้ง คุณเป็นคนไม่ปกติจริงๆฉันรู้ว่าคุณจะน่ากลัวในอนาคตฉันขอถามคุณเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นอะไรนะเจียงเชนมองไปที่สุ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 กล่าวว่า ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ในตอนนี้ฉันบอกคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณแข็งแกร่งพอที่จะอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้หลังจากนั้นสุสุก็กลับไปที่คฤหาสน์อมตะเจียงเฉินรู้สึกงงงวยในคฤหาสน์อมตะเสียงของสู้สู้ก็ดังขึ้นเช่นกัน เจียงเฉินฝึกฝนให้ดีข้าเชื่อว่าแม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเช่นนี้เจ้ายังสามารถทำลายผนึกแห่งสวรรค์ลุกขึ้นสู้กับท้องฟ้าและกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ต่อไปได้เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์มานับพันชั่ว อายุคนฉันจะทำเจียงเฉินกล่าวด้วยท่าทางหนักแน่นฉันตายไปแล้วครั้งหนึ่งและฉันสัญญากับผู้พิทักษ์ว่าในชีวิตของฉันฉันจะปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ความปลอดภัยแม้ว่าคุณจะเสียสละชีวิตคุณจะไม่ปฏิเสธโอเคคุณออกไป ก่อนโอเคเจียงเฉินนบยักหน้าแต่คุณจะออกไปได้อย่างไรเจียงเฉินบ่นอย่างสับสนเมื่อเขางงงวยพลังอันแข็งแกร่งก็มาจากแผนภาพธาตุทั้งห้าและพลังนี้ก็ขับไล่เขาออกไปปรากฏตัวอีกแล้วข้างนอกแล้วเมื่อเขากำลังจะจากไป ภาพห้าองค์ประกอบที่แขวนอยู่ในแนวนอนในอากาศก็เล็กลงและกลายเป็นภาพวาดภูมิทัศน์ขนาดเล็กที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเจียงเช่นตกตะลึงเล็กน้อยและยื่นมือออกมาทันทีและเข้ายึดครองภาพวาดที่ตกลงมานี่เจียงเฉินเริ่มวาด ทิวทัศน์ในภาพวาดเป็นทิวทัศน์ของแผนที่ห้าองค์ประกอบจากคฤหาสน์อมตะเสียงของสู้สู้ดังขึ้น เจียงเฉินการผกผันของธาตุทั้งห้าอยู่ในแผนภาพห้าธาตุตอนนี้คุณได้รับห้าธาตุผกผันแล้วแผนภาพนี้เป็นของคุณโดยธรรมชาติคุณวางมันทิ้งเสียก่อนเจียงเฉินไม่ไปอ่านอีกต่อไปนำแผนที่ห้าองค์ประกอบทิ้งไปวางไว้ในคฤหาสน์อมตะจากนั้นเขาก็ออกจากสถานที่ออกจากพื้นที่ที่ไม่รู้จักนี้และปรากฏตัวบนโลกมองดูกระแสน้ำวนทั้งห้าบนท้องฟ้าเขาเดินไปหาหนึ่งในนั้นประตูในอ่างน้ำวนนี้เป็นประตูสู่โลกแห่งไฟในโลกนี้มีแหล่งกำเนิดของไฟและเข โดหลอมร่างกายของเขาให้อยู่ในสถานะธาตุไฟตอนนี้เขาสามารถดูดซับและปรับแต่งมันได้ตราบเท่าที่เขาพบแหล่งที่มาของไฟเขารีบเดินไปที่ภูเขาไฟไม่นานฉันก็มาที่ภูเขาไฟแห่งนี้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากมารวมตัวกันในบริเวณ นี้แต่สัตว์เหล่านี้ไม่รู้ว่าจะหาแหล่งกำเนิดไฟได้อย่างไรและไม่รู้ว่าแหล่งกำเนิดไฟอยู่ที่ไหนพวกเขาดูในภูเขาไฟนอกภูเขาไฟไม่มีอุณหภูมิและสามารถไปมาได้อย่างอิสระแต่ในส่วนลึกอุณหภูมินั้นสูงมากแม้ว่าอัจฉริยะ เหล่านี้จะมาจาก 3,000 โลกพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไปในนั้นโดยง่ายในทางกลับกันเจียงเช่นกำลังเข้าใกล้ส่วนลึกของภูเขาไฟภายใต้การแนะนำของสุสุเขามาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของภูเขาไฟสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเปล ไวไฟสีขาวและอุณหภูมิก็สูงมากอย่างไรก็ตามร่างกายของเจียงเช่นมีกลายเป็นธาตุไฟไปแล้วการทำร้ายดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเองเจียงเฉินกระตุ้นธาตุทั้งห้าให้กลับด้านจิตใจและสัมผัสถึงที่มาของไฟสู้ๆในคฤหะ อาจอมตะชี้เจียงเฉินพยักหน้าจิตใจของเขาก็เคลื่อนไหวในทันทีกระตุ้นธาตุทั้งห้าให้กลับวิธีคิดภายใต้การควบคุมของวิธีจิตใจเปลวเพลิงรอบๆตัวเขาดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาและไหลไปด้วยความผันผวนของจิตใจมันอยู่ใต้ดิน เจียงเฉินสัมผัสได้เขากระแทกเท้าลงกับพื้นทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนภูเขาไฟก็แตกในส่วนที่ลึกที่สุดของพื้นดินเปลวไฟสีขาวปรากฏขึ้นเปลวไฟนี้พิเศษมากเปลวไฟรอบๆไม่กล้าเข้าใกล้เลยทำให้เป็นพื้นที่เปิดรอบๆเป ลั่วไฟในเวลานี้โลกภายนอกเกิดอะไรขึ้นภูเขาไฟเปิดได้อย่างไรดูสิมีใครบางคนอยู่ในส่วนลึกนั่นคือเจียงเฉินเป็นไปได้ไหมที่เจียงเฉินพบแหล่งกำเนิดไฟถ้าเขาค้นพบแล้วใครก็ตามที่ค้นพบสมบัติที่ท้าทายสวรรค์ ทันทคาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอกาสและโชคชะตาและสมบัติที่ท้าทายสวรรค์สามารถรับรู้เจ้านายของพวกเขาได้โดยอัตโนมัติไปดูเถิดผู้คนที่อยู่นอกภูเขาไฟมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของภูเขาไฟอย่างรวดเร็วรีบเร่ง